ว้าว
โอ้โห เนี่ย
ต้นน้ำ Channel เซเว่น
ไปทำไมอะครับ
ไปซื้อขนม
ไปอีกแล้วไปซื้อขนมโอเคได้แต่ว่า ต้องซื้อขนมที่เราไม่เคยกินเลย โอเคไหม
หนูชอบขนมไข่
ไม่ได้ขนมไข่เคยกินแล้วเดี๋ยวซื้อขนมที่ไม่เคยกินเพราะว่าจะได้ลองอะไรใหม่ๆบ้างโอเคไหม
โอเค
ถ้าโอเคก็ไปกันเลยถึงเซเว่นแล้วไปเลย ไปโหลด
อุ้ยเย็นหนักเลย มีไอติมที่หนูไม่เคยกินหลายแบบ
ไอติมไม่เอาครับไอติมอยู่บ้านมีเต็มตู้
เอา อยากแก้ดิ
ไปเลย
ห่วย
ให้เวลา5 นาทีช้ากว่านี้ กลับบ้านก่อนอะไม่จ่ายอะ ของกิน
แกล้งกันอยากเล่น
ไหนบอกว่าจะกินนม
อ้าวอันนี้ก็มีของกินเนี่ย ไม่เคยกิน
ไอ้พวกนี้อย่างเงี้ยเคยกินแล้ว
ไม่เคย
คล้ายๆกันเลย
ก็หนูอยากกินอีกอะมันอร่อย
ไม่เอาไม่ใช่
มันเป็นขนมเนี่ยมีหลายรสเลยแม่ดู
ไม่อมยิ้มไม่เอาพวกอย่างเงี้ย
ไหนอะขนมอะ ขนมกระดาษไม่เอานะไม่ชอบ
อ่ะไม่หนูเคยกินแล้วเหรอ เคยกินจากไหนอ่ะแม่ไม่เห็นเคยซื้อให้เลย
จำไม่ได้อันนี้คืออะไรอ่ะ
มาดูสิครับ
นัตโตะ นัตโตะ
กินไหม
ไม่กินไม่ชอบ เฮ้ยอันนี้ไม่เคยกิน
ใช่เหรอ
เคยกินอยู่ครั้งหนึ่งนะ
อ้าวงั้นก็เก็บเลย
แค่ครั้งเดียวเอง
ดูไม่ได้ต้องเอาที่ไม่เคยกินเลยเก็บ เก็บเลย
อันนี้
ไหนดูดิ อ่ะไหน ยกก่อน งอแงแล้วงอแงแล้วเอาไป ให้3 ชิ้นอ่ะให้3 ชิ้น
สามชิ้นนี้มันจะมีอะไรบ้างที่หนูไม่เคยกิน
โอ้โหหนูไม่เคยกินเยอะมากเลยครับ
ไหนอ่ะ
นี่ก็ไม่เคยกินเนี่ยกินแต่อันเดิมๆแล้วลองเดินไปอีกครับที่อื่นบ้าง นะไปดูโซนอื่นบ้าง
หนูชอบอมยิ้มมันแล้ว
อ้าวกลับมามุมเดิมอีกแล้ว
อยากเอาอันเนี้ย
ไม่ได้อันนี้กินบ่อยแม่ถึงบอกว่าหนูกินแต่อันเดิมๆไม่ได้คิดมันก็คิดแคทเหมือนกันอ่ะเคยกินตั้งบ่อยแล้ว
อันนี้ได้ไหม อ้าวแต่คนละรส
รสนี้หนูก็เคยกิน อย่างอื่นเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยอย่างอื่นอะไรก็ไม่รู้หน่อยหนูดูดิเนี่ยเต็มไปหมดเลยที่หนูไม่เคยกินรู้ได้ไง
ที่หนูไม่ เป็นไป
เฟรนช์ฟรายเคยกินแล้วแม่จำได้
แต่สองนี้ไม่เคย
อ่ะอันไหนไม่เคย
นี่กับนี่
อ่ะเอาอันหนึ่งเลือกมาครับ
แต่มันเปรี้ยวนะ
อ้าวไม่เคยกินรู้เลยมันเปรี้ยว
เคยกินอยู่
อ้าวเคยกินอยู่เก็บ เอาอันนี้ไม่เคยกิน
โอ้ยอันนี้ไม่เคย
อันนี้ไม่เคย ไหนมาดูก่อน ใช่ อันนี้ไม่เคยนะ
Okay.
อันนี้ก็ไม่เคยนู้ไหนเนี่ย
ไหนไหน
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
ไหน เอาไม่เคยก็เอาสิครับ
แต่อันเนี้ยหนูเคยกินแต่ไม่ใช่ถุงนี้
เอา
และแถมมีน้อยอีก
ไม่ได้ไม่ได้ไปเลย เอางอแงแล้ว ไหนบอกอยากกินขนมนี่ให้ซื้อขนมแล้วนะ ให้ซื้อขนมแล้วนะ ฮะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับ เอาไหม ฮะ
หาก่อน
เอาไหมครับ
หาดูว่า ไหนมันอร่อยวันไหน
เราจะรู้ได้ไงยังไม่เคยกิน3 ชิ้นหรือยัง
ยัง
อ่ะนับที่ในมืออ่ะ
1 2
ฮะ
มีแค่นี้
เอาเร็วๆครับ ได้หรือยัง3 ชิ้นอ่ะ
ได้แล้ว
ไหนเอาไหนบ้างครับ
นี่
อ่ะเลือกมาชิ้นที่1นี่เหรอ
2
2 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เหลือแค่ไหน
มั่วจริงเลย
อัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาซื้ออันนี้
อ่ะโอเคอ่ะ3 ชิ้นไหนโชว์ซิ3 ชิ้น
นี่มีแค่ชิ้นเดียว
โอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับไปกินนะเดี๋ยวลองกินดูก็ลองอะไรใหม่ๆบ้างเนาะลองกินดูครับโอเคเดี๋ยวเราไปกินดูครับอ่ะขนม3 ชิ้นนะหยิบขึ้นมาดูมาลองชิมดู นี่อันแรกนะอันนี้ไม่เคยกินเนาะ
กินก่อนนะ
ลองชิมดูว่ามันเป็นยังไง
ว้าอุ้ย
โอ้โห เนี่ย หกหมดเลยเอาชิมดูสิ ชิมดูสิ
พรุ่งนี้ซื้อให้ใหม่ด้วย
เอ้า <laughs> ตัวเองทำหกเองอ่ะ ชิมดู
ซื้อให้ใหม่ด้วย
อันเหมือนกันแหละแต่ว่ามันคนละสีเฉยๆอ่ะ
คนละรส
คนละรสเหรอใช่เหรอ
เคยกิน
อ้าวไหนบอกไม่เคยไงให้ซื้ออันที่เคยกินไม่ได้เหรออ้าวขี้โกงอีกแล้วเนี่ยฮะ
เพราะหนูเคยกินอยู่แค่ชิ้นเดียวคือชิ้นนี้
โอ้เด็กขี้โกงตลอดเลยอ่ะ
กินชิ้นเดียวก็ หนูบอกว่ากินชิ้นนี้
แล้วรสชาติเป็นยังไง
เปรี้ยว
อ่ะไงอ่ะต่อไป อันต่อไปเลยไม่ต้องไปทำครับมันหก ไหนอ่ะต่อไปไหน กลืนก่อนกลืนอันเก่าก่อน
ไม่ต้องหรอกจบแล้ว
ไม่ต้องหรอก
อุ้ย น้องติดกัน
เอาสิ
โอเคผ่าน
โอเคผ่านยังไม่ได้กินเลย ไหนกัดลองชิกัดคำเล็กๆดูก่อนก็ได้ กัดคำเล็กๆดู มันคืออะไรครับ
กินเรียกอีกแล้ว
เป็นอะไรเยลลี่ เหนียว
Okay.
ผ่านตลอดแหละเธอ อันสุดท้ายไม่ว่าไม่ต้องชิมก็รู้แล้วมั้งมันเป็นช็อกโกแลตใช่ไหม แค่ไม่เคยทานรสนี้อะชอบอันนี้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยววันหลังเราก็ลองหาซื้ออะไรใหม่ๆบ้าง
ไม่เคย
เดี๋ยววันหลังลองซื้ออะไรใหม่ๆบ้างชอบกินแต่ของเดิมๆก็เลยไม่รู้รสชาติอย่างอื่นเนาะเดี๋ยววันหลังเรา
ก็มันอร่อยอ่ะ
อ้าวก็ซื้ออันใหม่บ้างอะวันนี้ไปแล้วเอาไปกินกันต่อไปวันนี้ไปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้องต้นน้ำด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ